ช่วงนี้นะครับก็จะให้น้องๆเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับในสโมสรที่สร้างสรรค์และหรรษาอีกเช่นเคยครับเราพบกับวิทยากรคนเดิมของเราดีกว่าครับพี่ปุ๊กสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่ปุ๊กครับวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรให้น้องๆทำตามกันครับ
วันนี้พี่ปุ๊กจะสอนวาดภาพระบายสีค่ะ
อืมฟังดูไม่ยากเลยนะครับอืมแต่อย่างนี้น้องๆต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ
ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ก็มีหมึกหรือว่าดินสอกระดาษ สุดท้ายก็คือสี
อืม อ๋อน้องๆฟังแล้วนะครับรีบไปหยิบอุปกรณ์กันมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตามกันครับขั้นตอนการทำทำยังไงบ้างครับพี่บุ๊ก
เริ่มต้นกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็วาดรูปหน้าของสิงโตก่อนค่ะ จากนั้นก็แต่งเติมหน้าให้เจ้าสิงโต
อืม
เพิ่มจมูกให้กับเขา
ครับ
เอ๊ะ มีจมูกแล้วก็ต้องมีปาก น้องๆวาดตามนะคะ ไม่ยากเลย เอ๊ะ ยังขาดอะไรอยู่น้องมิก
อืมสิงโตก็ต้องมีมีตาด้วยเปล่าครับ
ใช่แล้ว จากนั้นเราก็เติมขนฟูๆรอบหัวพี่สิงโตเจ้าป่า
ครับ
ต้องเติมหูเจ้าสิงโตหน่อยสองข้างเลยเท่าๆกัน เติมหนวดให้สิงโตเจ้าป่าสักสามเส้น ข้างละสามเส้น
ครับ
จากนั้นก็เป็นส่วนตัวแล้วสิงโตเจ้าป่ากำลังเท้าเอวอยู่ต่อจากนั้นก็เป็นส่วนขานี่
โอ้โฮไม่ยากเลยนะครับแป๊บเดียวก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างสิงโตแล้วแต่สิงโตมันก็ต้องมีสีสันด้วยนี่ครับ
ไม่ยากเลย ใช่แล้วขั้นตอนต่อไปพี่ปุ๊กก็จะระบายสี พื้นที่ใหญ่ๆอย่างนี้ต้องใช้สีชอล์กน้องๆจะได้ระบายไม่ยาก
อ๋อ
เราต้องเริ่มต้นจากระบายสีอ่อนก่อน คือสีส่วนหน้าของเขา
ส่วนเรื่องของสีเนี่ยน้องๆก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความชื่นชอบได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ น้องๆอาจจะใช้สีไม้หรือสีน้ำตามแต่น้องจะถนัด
อืมตามที่น้องถนัดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องมิก
โอ้โห สวยงามมากๆเลยครับพี่ปุ๊ก แป๊บเดียวนี่ทำออกมาได้เป็นรูปสิงโตที่น่ารักแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะครับ
โอ้ใช่แล้ว
โอ้โห เราเชื่อว่าน้องๆที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถทำตามได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนครับ แล้วก็พี่มิกนะครับเปิดโอกาสให้น้องๆที่บ้านนะครับมาร่วมสนุกกันโดยการวาดรูปสิงโตตามที่พี่ปุ๊กสอนนะครับ แล้วเราก็สามารถลงสีตามใจชอบได้เลยครับ ส่งเข้ามานะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ส่วนของรางวัลนะครับสำหรับน้องๆที่ส่งเข้ามาครับ รับไปเลย ซี ดี นูกี้เพื่อนซีผจญภัยนะครับพี่มิกมีให้ถึง ห้า รางวัลทีเดียวไปชมกันที่บ้านเลยนะครับ พูดถึงนูกี้เพื่อนซีผจญภัยกันแล้วนะครับ เราไปชมการ์ตูนเรื่องนี้กันดีกว่าครับ กับปาโก้นูกี้และโลล่าเพื่อนซีผจญภัยครับ ทั้ง สาม เพื่อนซีนะครับอาศัยอยู่ในบ้านที่น่าสนุกและหรรษาของนูกี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงและน่าสนุกแค่ไหนไปติดตามชมในปาโก้นูกี้และโลล่าเพื่อนซีผจญภัยครับ